คนที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ เป็นคนที่ดวงชะตาเข้มแข็ง มีวาจาสิทธิ์นะครับ อย่าไปสาปแช่งใครหรืออย่าไปว่าใครนะครับ เพราะว่ากรรมเนี่ยจะสะท้อนกลับมาหาเราในภายหลัง
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ เป็นคนที่มีดวงชะตาที่เข้มแข็ง เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมีปากวาจาสิทธิ์นะครับ ห้ามไปว่าใครหรือห้ามไปแช่งใครนะครับ เพราะต่อให้มันเป็นความจริงต่อให้เขาได้รับความทุกข์นะครับ สุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งอ่ะสิ่งที่เราไปทำกับคนอื่นอ่ะมันก็จะกลับมาหาตัวเราเองอยู่ดี แถมกลับมาแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดใน ห้า ราศีนี้เนี่ย ต้องพูดเขาเรียกว่าในสิ่งดีๆนะครับ เป็นกำลังใจให้คนอื่นคอยช่วยเหลือคนอื่น แล้วคุณจะยิ่งรวยยิ่งมีโชคลาภนะครับ แล้วก็การทำมาหากินเนี่ยเขาเรียกว่าทำมาค้าขึ้นแบบสุดขีดเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เกิดใน ห้า ราศีนี้ควรที่จะพูดสิ่งดีๆให้เยอะๆนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเอาพูดกันตรงๆเลยนะ เรื่องการพูดสิ่งดีๆเนี่ยคนเกิดในทุกๆราศีเนี่ยก็ควรพูดสิ่งดีๆอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่คนเกิด ห้า ราศีนี้เนี่ยจะดีได้เปรียบหน่อยนะ เริ่มจากราศีแรกนะครับ คือคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ คนเกิดราศีเมษเนี่ยดวงชะตาเนี่ยเป็นคนที่ เรียกได้ว่าต้นธาตุอยู่แล้วอ่ะเป็นคนต้นธาตุอยู่แล้วนะครับ เป็นราศีแรกของโลกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีเมษเนี่ยจึงมีดวงชะตาอันเข้มแข็งนะครับ เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ สู้สุดใจ ทำอะไรก็ สุดความสามารถอยู่แล้วนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดาที่เข้มแข็งคอยคุ้มครอง คอยให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอๆนะครับ คนที่เกิดราศีเมษเนี่ยควรบูชาพระอังคารหรือเทพเจ้าที่เป็นนักรบนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณมีดวงชะตาเข้มแข็งไปอีก มีวาจาที่เข้มขลังขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เกิดราศีเมษเนี่ยควรที่จะ หมั่นทำบุญสร้างกุศลแล้วก็ช่วยเหลือคนเยอะๆนะครับ จะช่วยให้คุณเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จ ราศีที่สองนะครับ คือคนที่เกิดราศีสิงห์ คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยพื้นดวงชะตาก็เข้มแข็งนะครับ ก็ดาวประจำตัวก็เป็นดาวอาทิตย์เนาะ ก็เข้มแข็งอยู่แล้วล่ะนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ ได้เจอกับคนราศีสิงห์เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอคนคนนี้มันเหมือนมันมีเซนส์ของความเป็นผู้นำนะครับถึงตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับแต่พื้นฐานของแนวคิดหรือการกระทำเนี่ยคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยชอบความเป็นผู้นำมากกว่าที่จะเป็นผู้ตามนะครับถ้าให้เลือกได้ระหว่างนำกับตามเนี่ยเขาจะเลือกเป็นผู้นำนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเสียสละทำเพื่อคนอื่นนะครับคอยช่วยเหลือคนอื่นแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะ หลงระเริงในอำนาจไปบ้างนะครับหรืออาจจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองเกินไปบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยพื้นดวงชะตาถือว่าดวงเข้มแข็งอยู่แล้วนะคำพูดของเขาเนี่ยก็ เข้มแข็งตามราศีของเขานะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยให้หมั่นช่วยเหลือคนที่ ด้อยกว่าคุณคนที่ เป็นรองคุณคนที่อยู่ล่างกว่าคุณนะครับจะช่วยเสริมดวงชะตาให้คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยร่ำรวยขึ้นมานะครับแล้วก็มีอำนาจมีวาสนามีบารมีได้นะครับคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยต้องช่วยเหลือคนนะครับต้องใช้อำนาจให้ถูกที่ควร ราศีที่สามนะครับคือคนที่เกิดในราศี พิจิก นะครับคนที่เกิดในราศีพิจิกเนี่ยก็ดวงชะตาเขาเนี่ยเป็นคนที่ ดูเหมือนจะ สบายๆนะครับไม่ได้ซีเรียสกับอะไรมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาร้ายเมื่อไหร่เนี่ยเขาค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกและคำพูดของคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์นะครับค่อนข้างที่จะ เข้มขลังนะยิ่งถ้าใครไปทำให้เขาโกรธแล้วเขาด่าอะไรเขาแช่งอะไรคุณกลับมานะเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นจริง ซะส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเพื่อนหรือมีคนรู้จักเกิดราศีพิจิกเนี่ยอย่าไปทำให้เขาโกรธอย่าไปยุโมโหเขานะครับอย่าไปทำร้ายเขานะครับแต่ถ้าเขามาทำเราก่อนก็อีกเรื่องนึงนะครับก็อาจจะต้องป้องกันตัวตามสมควรแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเราก็อย่าไปทำอะไรเขาเลยนะครับจริงๆทุกราศีนั่นแหละเราไม่ควรเบียดเบียนกันอยู่แล้วแต่คนราศีพิจิกเนี่ย คือถ้าเขาสวนกลับเขาเคาน์เตอร์กลับเนี่ยโอ้โหแรงแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปทำอะไรกับเขามากนะครับต่อมาราศีที่สี่ครับคือคนเกิดราศีมังกรนะครับคนเกิดราศีมังกรเนี่ยโอ้โหแค่ชื่อราศีก็ขลังซะแล้วนะครับมีพระเสาร์เป็นเทวดาประจำตัวโอ้โหพระเสาร์นี่ก็เข้มแข็งเหลือเกินนะครับยิ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเกษตรอยู่นะ ก็คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาพื้นฐานเข้มแข็งเหนือกว่าคนอื่นๆอยู่แล้วในสิบสองราศีเนี่ยราศีมังกรเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับพูดน้อยต่อยหนักนะครับพูดเท่าที่จำเป็นนะครับอะไรไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยพูดนะแต่ถ้าพูดทีนี่ก็โอ้โหเจ็บแปลบถึงทรวงนะครับพูดทีนี่แทงใจดำเหลือเกินนะคนเกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่ เอาจริงเอาจังกับชีวิตนะครับ ตั้งใจกับชีวิตค่อนข้างมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีมังกรจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองช่วยเหลืออยู่เสมอนะครับ แนะนำให้บูชาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พญานาคหรือองค์เทพก็ได้นะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาคนเกิดราศี มังกรนะครับ ของคนเกิดราศีสิงห์กับพิจิกเนี่ยให้บูชาเทพที่เป็นผู้นำหรือเป็นนักรบหรือเป็นผู้ชาย นะครับ โอเค ต่อมาราศีสุดท้ายราศีที่ห้านะครับ ที่ มีปากวาจาสิทธิ์ก็คือคนเกิดราศีกุม คนเกิดราศีกุมมีพระราหูเป็นเทวดาประจำตัวนะครับ พระราหูนี่ก็โอ้โหเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ มีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้วนะ และท่านขอพรต่อองค์พระพุทธเจ้านะครับว่าจะ ปรารถนาพุทธภูมิในอนาคตพระราหูก็จะมาสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านะครับ ตอนนี้ท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะ คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยจึงมี บารมีของพระราหูคอยคุ้มครองช่วยเหลืออยู่นะครับ จึงต้องหมั่นบูชาพระราหูเยอะๆ ผมแนะนำไปแล้วนะครับ วิธีสวดให้ท่องนะโมสามจบ แล้วก็สวดคะพุทธปันทูธรรมวะคะนะครับ ก็ ให้หมั่นสวดทุกวันนะ จะทำให้คนเกิดราศีกุมมีดวงชะตาที่เข้มแข็งนะครับ คนเกิดราศีกุมเนี่ยพูดอะไรก็ตามมักจะเป็นจริง เป็นคนที่มีเซนส์แรง เป็นคนที่มีสัมผัสที่หก เป็นคนที่มี ความรู้สึกไวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีกุมเนี่ยต้องหมั่นทำบุญสร้างกุศลช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆ หมั่นสวดมนต์นะครับ ชีวิตจะดีมากๆ โอเค วันนี้ขออนุญาตนะครับ มาแบ่งปันองค์ท้าวเวสสุวรรณมีมาสององค์นะครับ อ่า ก็ให้ดู นี่นะครับ องค์นี้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้นะ ทักมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ sunpredict นะ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เข้มขลังอยู่แล้วนะครับ อีกองค์นึงรู้สึกจะออกฟ้าๆหน่อย นะครับ ก็ใครอยากได้นะ ทักมาทางเพจ sunpredict นะครับ ก็ ปลุกเสกแล้วทั้งคู่นะครับ พร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ทักมาได้เลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดไป เดี๋ยวผมขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ